ครับเพื่อนๆครับเฮากับสิเดินทางต่อแล้วครับบัดนี้ นี่นะครับเมื่อคืนนี้พักอยู่ห้องนี่แหละครับเพื่อนๆครับ300 บาทนะมีแอร์ครับมีน้ำอุ่นครับผม เดี๋ยวเราเดินทางก่อน เดินทางต่อก่อนครับเพื่อนๆปิดไฟเพื่อน นะครับ เดินทางต่อก่อนนะครับ เด้อครับกุญแจห้อง
โดยกลับมานี่ปะ
เฮาสิไป บ่อแก้ว
โอ้
ขอบใจเด้อ
โดยขอบใจ
ครับใจเพิ่นว่าน จับกันเด้อขอบใจเด้อ เอารถไปขึ้นเพิ่นก่อน นะครับเฮาพักอยู่นี่แหละครับผม เรือนพัก ใกล้กับตลาดใกล้กับตลาดมืดแล้วก็ใกล้กับตลาดเช้าแล้วก็ใส่บาตรยามมื้อเช้าเพื่อนๆมีโอกาสก็มาพักครับผม นี่เฮาก็ มีรถจักรยานให้เช่านำเพื่อนๆเห็นบ่แถวนี้ มองไปนี่ก็เป็น นี่แหละครับ ถนนใหญ่ครับเพื่อนๆเดี๋ยวเดินทางต่อ ครับเพื่อนๆถ้าเอา รถจักรมาขึ้นเนาะเพื่อนเนาะ อยู่มองนี้ยามมื้อคืนมันจะเป็นตลาดมืดครับนี่ ตลาดมืดครับผมถนนคนเดินเนาะ นี่ก็จะเป็นร้านขายกับข้าวครับ รถจักรเขาเซานั่น100,000เนาะนี่ครับคันนี่100,000 กีบเนาะวันละ100,000 กีบกับประมาณ200มันก็มี มือละ80,000ก็มีแต่มันสิคันเก่ากว่านี้ครับอันนี้มัน100,000 กีบเนาะเพื่อนเนาะ กะขี่สะดวกสบายอยู่ครับผมนี่ร้านเพิ่นอยู่นี่เด้อ ถ้าไผมากะ เซ็นเตอร์พอยต์เนาะ เซ็นเตอร์พอยต์ก็อยู่ตลาดมืดมาตลาดมืดก็มาเซาอยู่นี่แหละครับเพื่อนๆนี่ มาเซาอยู่นี่เลยครับผม ราคาถือครับรถเพิ่นก็มีหลายคันครับเพื่อนๆมารอขึ้นรถเพิ่นอยู่ นี่แหละครับเฮาสิเดินทาง ไปหลวงน้ำท่าเนาะ เฮาสิไปหลวงน้ำท่าแล้วเฮาสิไป แขวงบ่อแก้วต่อนอนเพื่อน น่าจะไปอยู่แขวงบ่อแก้วประมาณ2 คืนครับผม เดี๋ยวขึ้นรถแล้วก็สิเดินทางครับเพื่อนๆครับเดินทางต่อครับผม ครับเพื่อนๆครับเดินทางครับ สิไปหลวงน้ำท่าครับจริงๆก็บ่ได้อยากไปหลวงน้ำท่าดอกเพื่อนๆแต่ เฮาสิไปบ่อแก้วเฮาก็ต้องไปหลวงน้ำท่าเนาะเฮาบ่อยากนั่งรถสายทางไปเพราะว่ามันมื้ออื่นเช้าเนาะฮอดมันบ่หนา
แม่นแม่น
นะครับเฮาก็เลยสินั่ง รถไฟ ไปลงหลวงน้ำท่าแล้วก็สินั่งรถจากหลวงน้ำท่าไป บ่อแก้วครับเพื่อนๆครับก็อาจสิฮอดค่ำครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวก็เดินทางนำกันครับผม เดินทางต่อครับ
อันนี้ได้ขึ้นแล้วบ่
ขึ้นแล้ว
วิวงามบ่
สวยวิวสวย
คนเวียงจันทน์จะเอาแบบ
สถานี หลวงพระบาง มาฮอดสถานีหลวงพระบางแล้วครับเพื่อนๆครับเฮาสินั่งรถไฟ ไปหลวงน้ำท่าเนาะ จากหลวงน้ำท่าเฮาก็สิไปแขวงบ่อแก้วเนาะเพื่อนเนาะ นะครับโอ้โหติดภูเขาเลย มาแบบ
โอ้เสี่ยวขอโทษเมื่อวานนี้เราไปประชุมอยู่เวียกทางนอกบ่ได้เข้าไปห้องการ มื้อนี้เราพัดมาอันนี้พี่มาอันคิว สถานีรถไฟพี่ยังไม่เข้าไปก่อน จะช่วยได้ส่งให้
เข้ามาฮอดสถานีหลวงพระบาง เฮาก็สิไปหาซื้อปี้ก่อนครับ ซื้อปี้รถไฟก่อนเพื่อน ครับ เฮาก็สิเดินทางต่อครับเพื่อนเฮาสิไป หลวงน้ำท่าเนาะครับเพื่อนๆครับ เฮาสิไปบ่อเต็น เฮาสิไป แขวงบ่อแก้วเนาะเพื่อนเนาะ เดี๋ยวไปซื้อตั๋วรถไฟก่อนครับเพื่อนๆครับซื้อปี้ก่อน บรรยากาศ วิวภูเขาสวยงามมาก เห็นปะ สุดยอดเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมมาจากไหนครับ
เจอกันอีกแล้วครับ
จะไปไหนครับ
อะไรวะวังเวียง
ไป
อ๋อกลับไปวังเวียงเหรอ
ครับ
จะไปเที่ยวตรงโน้น
เที่ยวตรงโน้น
อ๋อ
ยังไม่ได้เที่ยวเป็นไงวังเวียงดีไหมได้ไปเที่ยวเปล่าครับ
สวยครับ ผมก็มาจากวังเวียงแล้ว ก็มาเมื่อวานเนี้ยมาเนี่ยผมก็จะไป บ่อแก้วแต่ผมจะนั่งรถไป
ไปไถเดี่ยวคนเดียวเหรอ
ใช่ครับใช่
โอ้เยี่ยมมาก
<laughs>
เรียกว่าจะไปวังเวียงไปนอนที่นู่น2
แล้วเรา
คืน
อ๋อสุดยอดครับสวยครับไปนั่งเล่นบอลลูนอะไรสวยครับ
ฝนตกไหมตอนที่ไปวันนั้น
ไม่ครับไม่ตกครับ บรรยากาศดีมาก
นี่รถไฟเที่ยวเท่าไหร่เนี่ยเรารู้เลยก็ไม่รู้เลยเนี่ย รถไฟเนี่ย เที่ยวไหนยังไม่รู้เลยเนี่ย
อ๋อ ขากลับเหรอ
กลับไปวังเวียงเนี่ย
น่าจะ ถึงเที่ยงหรือเปล่าถึงหรือเปล่าไม่ถึงมั้ง แต่ของผมจะไปเนี่ยน่าจะ10 โมงกว่า
อ๋อเที่ยวเดียวกันนั้นก็
ผมไปครับ
จอง จองไปยัง
ไม่ผมไปเหนือ
อ๋อ
ไปหลวงน้ำทา ครับเดินทางปลอดภัยนะครับผมเที่ยวให้สนุกครับ
ครับครับเช่นกันครับ
ครับขอบคุณครับ
这人都没走。
มีเจ้า
โอ้ยอยู่ทางพุ่นอยู่ทางพุ่น
ลืมกระเป๋า
สองคนนั้น
เพิ่นมาตรวจตั๋วครับตรวจปี้รถไฟนอนเพื่อนเนาะ
เพื่อรักษาความสะอาดภายในตู้รถไฟ ถังขี้เหงื่อแม่นอยู่ทั้งสองฟากของตู้รถไฟ
บรรยากาศครับ
ห้ามบ่ถิ่มขี้เหงื่อชะชาย กรุณาอย่าถิ่มสิ่งของหรือวัตถุใดๆในอ่างล้างหน้าและในห้องน้ำ
เวลารถไฟเข้าอุโมงค์แล้วหูดับครับเพื่อนๆหูดับ
เพื่อหลีกเลี่ยงการอุดตันและส่งผลต่อการนำใช้ของท่าน
ครับผมบรรยากาศ
ຂໍ ຂອບໃຈ
เวลารถเข้าอุโมงค์ก็มืดนอนเพื่อนเนาะมืดตึ๊บเลย
女士们、先生们，为保持车内环境卫生，列车两端设有垃圾桶，请您不要在车内乱扔物品，请谢。列车洗手间与卫生间内，请不要乱扔异物，以免堵塞，影响你的使用。
เจาะภูเขานี่ทะลุภูเขาหลายลูกมากเลยเพื่อน
ສະບາຍ ດີ ຜູ້ໂດຍສານທຸกท่าน ຍິนดีต้อนรับขึ้นสู่ขบวนรถไฟนี้ เพื่อป้องกันสุขภาพของท่าน ผู้โดยสารทุกท่านกรุณาใส่ผ้าอัดปากตลอดระยะการเดินทาง ห้ามบ่เปลี่ยนບ່ອນນັ່ງໂดยตามใจ และพยายามຫຼຸດຜ່ອນການໄປມາຢູ່ໃນລົดไฟ ຂໍຂອບໃຈທີ່ໃຫ້ຄວາມຮ່ວມມື。女士们、先生们，欢迎乘坐本次列车。为了保护您和他人身体健康，请您全程佩戴好口罩，不要随意更换座位，尽量减少车内走动。感谢您的配合。Ladies and gentlemen, welcome aboard. We would like to inform you that for the safety reason, please wear a protective mask during the road trip. Do not change seat as one wishes and reduce the movement on the board.
เฮามาฮอดสถานีที่เฮาสิต้องลงแล้วครับเพื่อนๆครับ เฮาก็สิต่อรถไปแขวงบ่อแก้วเนาะเพื่อนเนาะ จะเดินทางไปแขวงบ่อแก้วต่อนะครับ จักสิฮอดจักโมงครับเพื่อน
บางคนก็ว่าต้องเถื่อนโยกเปลี่ยนตั้งขายบางคนก็ว่าเถื่อนเดียวพอเป็นย่างได้คือกัน บอกกันเด้อ กันเด้อ
เดินทางต่อครับเฮาสิไป แขวงบ่อแก้วเนาะเฮาสิต่อรถไปครับเฮาสิไปรถตู้ครับเพื่อนครับ ไปเดินทางครับผม บรรยากาศ
เห็นป่ะตัวสีแดงป่ะ มาดิไปก็ได้ต่อ
บรรยากาศครับเพื่อนๆมีรถ มาก่อนครับ บรรยากาศครับ เราจะไปแขวงบ่อแก้ว
ต้นเพิงหัวซ้ายหัวซ้ายต้นเพิงเด้อ
ไปใช่
ต้นเพิ่ง
ต้นเพิงอะไรครับ
เข้าไปแขวงบ่อแก้ว นี่บ่
แม่น
ท่าเดียวกันเลยเนาะ
ต้นเพิ่งบ่ เอาต้นเพิ่งขึ้นก่อน อันนี้ก็แม่นต้นเพิ่งบ่ ต้นเพิ่งมาดิต้นเพิ่งมาดิ
ทันได้เลย
ต้นเพิ่งบ่ ต้นเพิ่ง
เดี๋ยวเดินทางต่อกันครับเพื่อนๆครับไปแขวงบ่อแก้วก่อน
เอากระเป๋าผู้ใดไปต้นเพิ่ง
มาถา <coughs> โซเฟอร์เพิ่นกินข้าวเพื่อนเดินทาง ตอนนี้กำลัง3 โมงกว่าครับจักสิฮอด จักโมงเนาะบ่ทันจักว่าสิฮอดจักโมง ร้านเขาอยู่นี่มันมีร้านเดียวครับคนหลายๆกับเขา หา6 โมงพุ่นแหละจักสิฮอดเพื่อนๆ บ่อแก้ว บรรยากาศ ข้างทาง ครับคนเต็มร้านเลยเพื่อน